ราคาราวๆ สามร้อยถึงสี่ร้อย กว่าบาทนะครับ อาจจะถึง ห้าร้อย ด้วยนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อเอง ผมยืมมาคุณแอช มิสเตอร์แอชนะครับ ให้ยืม นี่คือมีด Utility Knife จาก Dewalt นะครับ วัสดุผลิตตัว Case Housing นี้จะเป็นวัสดุ พลาสติกประเภท Glass Fill Nylon นะครับ ไนลอนเสริมใยแก้ว ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยจะมีความต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไปติดๆกันเลยคลิปนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีความพิเศษขึ้นมาคือเขาจะบากร่องที่ด้ามเพื่อใช้เป็นตัวตัดแพ็กเกจสายรัดหรือว่าเชือกนะครับ นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บแบตเตอรี่ ไม่ใช่สิ ช่องเก็บ magazine นะ magazine เก็บใบมีดสำรองที่ด้ามด้วยทำให้ด้ามของเจ้ารุ่นนี้อ้วนแล้วก็หนากว่าน้ำหนักก็มากกว่า เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักแล้วดูดีไซน์กันนะครับ ว่ามันต่างกับอีกรุ่นยังไงที่ผมรีวิวไปก่อน น้ำหนักพร้อมกับใบมีดเลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กรัม หนักกว่ารุ่นตะกี้นะครับ นิดนึง นิดนึงนะครับ แต่ว่ามันจำเป็นเพราะว่าเขามีช่องตรงนี้ที่กว้างขึ้น แล้วก็ด้ามที่หนาขึ้นเพื่อรองรับไอตัวเก็บใบมีดนั่นเองนะครับ วัสดุผลิต ด้ามด้านนอกก็จะเป็น glass fill nylon นะครับ ประเภทพลาสติกเสริมใยแก้วที่มีสีเหลืองแล้วก็สีเทาดำนะครับ โดยด้านหลังของสันจะมี jimping กันลื่นแน่นอน นะครับ แล้วก็จะมีบากร่องสำหรับโผล่ใบมีดมาเพื่อตัดเชือกนะ เดี๋ยวผมตัดให้ดูว่าเป็นยังไง ท้ายมีรู lanyard ขนาดใหญ่เลยนะ ทะลุสองฝั่งเลย แล้วคลิปเป็นคลิปแบบลวดนะครับ tension ดีมาก ลดการทำให้กระเป๋ากางเกงขาด แล้วก็เหน็บได้แน่นมากนะครับ แล้วดึงออกก็ไม่ยากเกินนะแน่น บอกเลยว่าเหน็บแน่นมาก เพราะว่าลวดมัน tension มันแน่นนะครับ สามารถจะถอดสกรูแล้วก็ย้ายมาอีกฝั่งได้นะครับ เป็นแบบ tip down กับ tip up carry แล้วแต่ถนัด ตอนนี้มันแบบ tip up carry ก็คือทิปก็คือ ปลายมีดชี้ขึ้นนะแบบพก บางคนถนัดพกแบบ tip down คือปลายมีดชี้ลงก็แล้วแต่ ส่วนปุ่มเป็นวัสดุโลหะประเภทสเตนเลสนะครับ แล้วก็ฮาร์ดแวร์เป็นสีดำ การกางมีดเนี่ยทำได้วิธีเดียวด้วยการกดปุ่ม แล้วก็ดึงยกใบมีดขึ้นนะครับ หรือจะเป็นการกดปุ่มแล้วสะบัด นะครับ ต้องกดปุ่มนะครับ ไม่กดเปิดไม่ออกนะครับ นี่เราลองดึงให้ดู ไม่ออก เพราะว่ามันจะล็อกป้องกันอันตรายแล้วก็เป็นนิรภัยนะครับ คือต้องกดปุ่มก่อน แล้วก็สะบัดหรือว่ายกใบมีดขึ้นในลักษณะนี้ เราจะเห็นว่าตัวมีดเขาจะมีลักษณะเป็น Work Knife โดยแท้ โดยด้ามเขาจะตรงนะครับ แล้วก็จะมีการทำการเลื่อนตรงนี้นะครับ ปาดแบนๆ จับแล้ว control แบบเหมือนออกแรงแบบ เหลาไม้เหลาอะไรทำได้สะดวก สันจะมี jimping ที่โครงสร้างด้ามนะครับ แล้วก็จะมี jimping ที่ตัว retainer หรือตัวยึดใบมีดนั่นเอง ซึ่งเป็นลักษณะเป็นอลลอยนะครับตรงนี้ สีดำตรงนี้เช่นเดียวกันกับสีเทาตรงนี้เลยนะ จะเป็นกลไกการเปลี่ยนใบมีดแบบเร็วสะดวกด้วย ส่วนด้านล่างก็จะมี finger groove นะครับ หรือ finger guard ขนาดใหญ่ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมี finger choil ที่เป็นโลหะ ซึ่งผู้ใช้งานสามารถจะ grip ในลักษณะนี้ หรือจะเป็นการจับมาข้างหน้านะครับ แล้ว control ใบในการใช้งานละเอียดละเอียดได้อีกด้วยนะครับ สะดวกดีแล้วก็ด้ามก็ยาวมากนะครับ แบบนี้เลย เวลากางออกมาความยาว overall ทั้งหมดนะครับ เขาอยู่ที่เท่าไหร่มาดูกันนะครับ อยู่ที่ประมาณเกือบจะเจ็ดนิ้วนะครับ ประมาณ สิบเจ็ดจุดเก้า เซน แล้วก็มีดเมื่อพับเก็บนะครับ แบบนี้นะครับ อยู่ที่ สี่ นิ้วครึ่งโดยประมาณนะครับ น้ำหนักก็เพิ่มขึ้น ส่วนที่น่าสนใจของเจ้ารุ่นนี้ก็คือกดสะบัดนะครับเร็วเก็บเร็ว นะครับสะดวกดีจับถนัดมากเลยทั้งแบบนี้แบบนี้นะครับ และ ตัวของด้ามเนี่ยจะมีแมกกาซีนสำหรับเก็บตัวใบสำรองด้วยด้วยการจับแล้วก็ดึงแบบนี้ออกมาง้างออกมาเฉยๆเลยนะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็น ซองเก็บนะครับ แบบนี้ มีสปริงช่วยนั้นด้วยนี้หยิบหยิกออกมาอย่างเงี้ยนะครับ อ้าวมาอย่างเงี้ยเราก็สามารถจะสอดใบสำรองเข้าไปนะครับ ในนี้อย่างเช่นถ้าผมมีใบมีดสำรอง อยากจะเก็บเข้าไปนะครับ ก็ วางลงไปเลยนะครับ ไม่รู้วางถูกด้านป่ะนะ แบบนี้หรือเปล่าวะ หรือว่าแบบนี้ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองดูอ่า โดยไอตัวแมกกาซีนที่มีเนี่ยมันจะมีแม่เหล็กคอยดูดด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเปิดมาปุ๊บมันจะหล่นร่วงเลยนะครับ ซึ่งจะเก็บใบได้ผมคิดว่าน่าจะประมาณ สาม ใบนะครับ สองถึงสาม ใบ เวลาพับเข้าไปก็จะอยู่ในลักษณะเนี้ยมิดชิดดีนะครับ ถ้าจะหยิบใช้ก็ กางออกมาก่อนแล้วก็หยิบออกมานะครับ ถ้ามีดพับอยู่แบบเนี้ย มันหยิบได้ไหมมันก็ได้นั่นแหละ แต่ว่ามันจะติดล็อกนะครับ เพราะมันจะล็อกไปด้วยกัน ต้องกดปุ่ม นี้ก่อนนะครับปุ๊บเราค่อยหยิบไอ้ฮาร์ดแวร์นี้ออกมาอย่างเดียวเออประมาณนี้แล้วหยิบใบมีดออกมา ซึ่งแม่เหล็กนี้ก็จะช่วยไม่ให้มันร่วงหล่นนะครับ เก็บได้ประมาณ สองถึงสาม ใบนะครับ ก็ดีเลยนะครับ แบบนี้ สะดวกดี คราวนี้การเปลี่ยนใบมีดบ้างนะครับ มาดูกัน ผมจะพับเก็บก่อนนะ มันจะพับไม่ลงแล้วติดนะครับ โอเค กางอันนี้ออกมาก่อนปุ๊บ อ่าพับอันนี้กลับ คราวนี้ผมจะสลับใบหรือจะเปลี่ยนใบมีด ใบมีดใช้ไปด้านนี้ไม่คมแล้ว ทื่อหัก อยากจะเปลี่ยนทำยังไง จะมีฮาร์ดแวร์ตรงสันตรงนี้เป็นสีเงินนะครับ เราก็ใช้นิ้ว ดันยกขึ้นแบบนี้ เราจะเห็นว่ามันจะมีเดือยล็อกเป็น ฟันสองฟันเนี่ยนะครับ คอยล็อกบนสันมีดก็ดัน แล้วก็จับใบมีดดึงออกด้านหน้าตรงๆนะครับ ไอ้ฟันที่เห็นเนี่ยจะลงไปในร่องนี้พอดีนะครับ ซึ่งก็ถ้าด้านนี้มันหักไม่คมแล้วก็พลิกด้านนะครับ กลับด้านแค่นี้แล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ในช่องเดิมเลย เล็งให้ดีนะครับ แล้วก็ดันเข้าไป อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าช่องมันพอดี ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ก็ คับๆแน่นๆหน่อยเบียดเบียดนะครับ ตอนรีวิวนี่ก็เสียวมือแล้วกันนะ เพราะว่า ช่องมันคับนะครับอ่ะผมจะลอง ขยับนะครับ สักครู่หนึ่ง โอเคนะครับ ก็ลองยกแบบนี้แล้วก็ลองขยับปึ๊บนะครับ มันจะสุดหรือเปล่านะ ต้องลองขยับดูนะครับ ดีๆ บางทีคือ ไอตัวปลายใบมันไปกดโดนไอ้กลไกข้างในนะทำให้ มันดันไม่สุดอ่ะพอสุดปุ๊บนะครับ มันก็จะล็อกแบบนี้นะครับ ซึ่ง DEWALT เนี่ยจะติดตั้งใบมีดได้แค่ ระดับเดียวนะ ความยาวคือยืดออกมาแค่นี้มันไม่ยืดออกมาอีกเหมือน Milwaukee คือมันจะตั้งได้หนึ่งล็อกสองล็อกนะครับ ทั้งที่ฟันมันมีสองล็อกก็จริง แต่คือ DEWALT เขาจะให้ใช้ แบบนี้นะครับ ใส่สุดเท่านั้นนะ ใส่แบบยืดๆไม่ได้มันจะไม่ล็อกก็กลับด้านแบบนี้นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ใช้กับใบยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bosch จะเป็น Milwaukee เองหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ แต่ถ้าเราใส่ไม่สุดมันจะไม่ล็อกเนี่ยสมมติอยู่อย่างเงี้ยมันจะไม่ล็อกนะครับ ต้องดันให้สุดมันถึงจะล็อกนี่เป็นระบบล็อกของเขานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีความแตกต่างคือเวลาพับก็จะเป็นที่ตัดเชือกนะครับ ถ้าผมมีเชือกเดี๋ยวจะตัดเชือก อ่าผมตัดให้ดูแล้วกันมีมีเชือกแพ็กเกจอันนี้เป็นพาราคอร์ดนะครับ ก็สอดเข้าไปในแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็จับแล้วก็ดึง ครับมันก็จะตัดชึบขาด แต่ว่าอันนี้เหมือนใบมันไม่ค่อยคมหรือว่ายังไงไม่รู้นะ มันกว้าง ลองดูชึบ มันติดไอ้นี้แหละ ติดไอ้ตรงเนี้ยนะครับ ออกไหม ไม่ออกนะครับ เออเออออก ออกแรงเยอะนะ เพราะว่าอันนี้มันกว้างนะครับ เชือกมันกว้าง ไอ้คมมีดมันก็จะไม่บาดโดน ไอ้บริเวณอันนี้ซะทีเดียวนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันตัดยากกว่านะครับ คล้ายๆกับเจ้าตัวนี้เลย แต่ว่าต่างกันตรงที่เจ้าตัวนี้มันบาง แล้วก็ไม่มีช่องตัดเชือกนะครับ คือผมลองแล้วผมว่าไอ้ช่องตัดเชือกของ DEWALT ตัวเนี้ย มันตัดได้ยากกว่า Milwaukee เพราะว่าความกว้างของตรงนี้มันทำให้เชือกไม่ไปสัมผัสโดนคมนะครับสองคือไอ้คลิปตรงนี้มันมาบัง คือ ถ้าย้ายคลิปอาจจะช่วยได้ แล้วก็การตัดกระชากแบบตะเกียต้องบอกเลยว่า Milwaukee ทำได้ดีกว่านะครับ แล้ว Milwaukee ก็ติดตั้งใบได้สองระยะ แต่ตัวนี้เปลี่ยนใบก็คือยกขึ้นมานะครับ เหมือนกันเลยคือยกแบบนี้แล้วก็ดึงออกง่ายดี สะดวกดี แต่ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าจะมีฟีเจอร์ที่ต่างกันอยู่นะครับ นี่คือ DEWALT Utility Knife มีระบบเปลี่ยนใบ มีที่เก็บใบ แล้วก็มีที่ตัดเชือกด้วย แล้วเจอกันใหม่episode หน้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ สวัสดี ขอบคุณครับ HEBI RAIDEN out.